การทำเกษตรให้มีความสุข เราเลือกสิ่งที่เรารักก่อนเลย ผมรักการปลูกองุ่น
ครับ
หนึ่ง ความสุขมาแล้ว
ครับ
เกินครึ่งแล้ว
ครับ
ผมไม่ได้ฝืนความรู้สึก ตื่นเช้ามาผมได้อยู่กับเขา
อืม
ให้ปุ๋ยให้น้ำเขา ความสุขมาแล้ว
อืม ครับ
ในใจแล้ว
สวัสดีครับ รายการโย่เกษตร Amazing วันนี้นะครับนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกองุ่นในภาคอีสาน เซียนองุ่นในภาคอีสานของเราจะเป็นอย่างไรนั้น น่าคิดมากเลยครับ เพราะว่าการปลูกองุ่นในภาคอีสานนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็มีปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ จุดเริ่มต้นที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เราไปรู้จักกับมนุษย์มหัศจรรย์ท่านนี้กันเลยครับ จังหวัดบึงกาฬเหนือสุดของภาคอีสาน มีแม่น้ำโขงหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คน พืชพันธุ์ และดินแดนแห่งนี้มีความน่าอัศจรรย์ที่มีผลไม้ที่เรียกกันว่าองุ่น ได้เป็นสิ่งที่สร้างเศรษฐกิจชนิดใหม่ จากประสบการณ์และภูมิปัญญาที่พัฒนาขึ้นวันนี้ เราจะมาตามหาบุคคลที่เป็นต้นกำเนิดที่บ้านโคกกลาง ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬครับ
ผมเคยทำงานบริษัท
อะไรครับโอ้โห
มาก่อน
คนละทางเลย
ช่วง ช่วงชีวิตนี่คือทำบริษัทมา สามสิบสี่สิบ ปี
โอ้โห
อยู่บริษัทมาตลอดอยู่กับโครงสร้างโรงงานต่างๆ
ครับ อืม
ตรงจุดที่อยากมาทำเกษตรเพราะว่า หนึ่ง ช่วงที่หาทำงานหาเงิน หาข้อมูล
ครับ
ต่างๆ
ครับ
ผมก็ถามเพื่อนๆ เออ ผู้จัดการถ้าเสร็จนี้ เกษียณจากตรงนี้ไปจะไปทำอะไรต่อ อ๋อ ผมอยากกลับไปอยู่บ้าน กลับไปอยู่ครอบครัว
อืม
อ้าว ไปอยู่ครอบครัว มันก็ต้องมีอะไรรองรับ
เออใช่
รองรับทำอะไรอ่ะ
อืม
อ๋อ ผมทำโคกหนองนาไว้แล้ว แม้กระทั่งเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน เฮ้ย เอ็งออกอย่างนี้ไปทำอะไรวะ อ๋อ ไปปลูกทุเรียน ปลูกมะพร้าว
ครับ
อีก มันมีอีกคนหนึ่งที่ว่าสะดุดใจที่ผม คืออยากไปทำองุ่น
เออ
ผมก็สะดุดว่า เออ
ไม่คิดเลยอะ แต่มันไม่ได้หรอก
ใช่
เพราะว่าพื้นที่บ้านเราอย่างบึงกาฬอย่างเงี้ยมันแห้งแล้งแล้วมันร้อน
ครับ ใช่
มัน มัน มันไม่น่าจะคิดมาถึงองุ่นได้เลยอะ
ช่วงนั้นผมหา หาข้อมูล
ครับ
ประเทศไทยเมืองร้อน
ครับ
แต่ว่าผมไปเจอข้อมูลหนึ่งคือประเทศอิสราเอล ซึ่งเป็นเมืองที่ร้อนที่สุดในโลก
อืม เออ
แต่ว่าอิสราเอลปลูกองุ่นสวยที่สุดงามที่สุดในโลก
เออ เออ ครับ เออเป็นไปได้
สายพันธุ์ที่ผมลงมาปลูกคือผมจะเน้นสายพันธุ์อิสราเอล สายร้อนๆ
อ๋อ ครับ
อากาศใกล้เคียงบ้านเรา
อืม
การที่จะทำให้องุ่นเขาอยู่ได้
อา
ด้วยความร้อนเหมือนบ้านเรา
เออ ๆ
มันก็มีวิธีการของเขา
บอกมาเลยทำยังไง
ครับ
<chuckles> เป็นความหวัง
อันนี้คือสูตรของผมเองนะครับเอานี้คือตัวของผมเอง
ครับ
อันเนี้ยเห็นอย่างเงี้ยดินมันมันสภาพอย่างเงี้ยครับ มีแต่หินอะไร แต่ว่าผมจะทำตู้เย็นขององุ่น
ใช่ ตู้เย็น
ตู้เย็นองุ่น ข้างล่างผมขุดลงไปเนี่ยหกสิบถึงเจ็ดสิบเซน
อ๋อ อืม
กว้างประมาณแปดสิบเซน
ครับ
ผมจะเอามูลวัวมูลไส้เดือน อาหารต่างๆหมักลงในนั้นก่อน เป็นเดือน
อืมอือฮึ
แล้วที่นี่ก็เขี่ยกลบเหมือนเดิม
ครับ
ทำให้เหมือนเหมือนไม่มีอะไรอะ
อาๆ
แต่จริงๆแล้วข้างล่างเป็นตู้เย็น
ๆ ข้างล่างมันอ๋อ ตู้เย็น อ๋อตู้เย็นธรรมชาติ
ใช่อาหารเพียบ
ตู้เย็นธรรมชาติ
ใช่ตู้เย็นธรรมชาติ องุ่นเนาะความร้อน
ครับ
มันขึ้นมาจากความร้อนทั้งนั้น พยางก็ร้อนอะไรก็ร้อน
ใช่ๆๆแต่
แต่ถ้ารากเขาเย็นเขาอยู่ได้
ใช่ อ๋อ เออเนาะ
คือเขาไม่กลัวเลย
เออ นี่เป็นเคล็ดลับที่เราไม่รู้มาก่อนใครมาถึงก็จะขุดปลูกเลย
ครับ ไม่รอด
ไม่รอดอื้อฮือ
ครับ เนี่ยอยู่ๆไปขุดปลูกเงี้ยก็ไม่รอดเนี่ย ผมทำให้เห็นเลยเนี่ย
อือเหรอ เพียงแต่ทำให้ดูเฉย
ครับ อันนี้ไม่มีตู้เย็น
ๆ อ๋อ นี่ไม่มีตู้เย็น
ขุดปลูกเลย
เป็น โดยเฉพาะองุ่นเนี่ยนะครับซึ่งเรามองดูแล้วว่ามันน่าจะยากและเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ ครับ
เราก็ใช้วิธีการอย่างงี้สำเร็จขึ้นมาแล้วนะครับ
ใช่
นานหรือยังครับที่เราได้มาเริ่มทำองุ่นนี่หลังเกษียณ
เริ่ม เนี่ยปีที่ห้า
ปีที่ ห้า แล้วเหรอครับ ประสบความสำเร็จในปีไหน?
ประสบมา
ในปีที่เท่าไรปีแรกเลยเหรอครับ
ตั้งแต่ปีแรกเลย ปีแรกเห็นผลเลย
โอ้โฮ
คือเปรี้ยงป้างเลย
เออ
ผู้ว่าราชการจังหวัดมาเปิดสวนเลย
โอ้โฮ
<chuckles>
มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะ
แค่ปีแรกเลย
แนวคิด
ครับ
ทำยังไงได้ให้คนสนใจสวนของเราอะนะ
ครับ
มีแค่เนี้ย ไม่ได้เป็นว่าเต็มอย่างที่เคยเห็นที่ปากช่องเขา
ใช่
มีคนมาชื่นชมว่าทำได้เก่งจังเลย อย่างเงี้ย
มีครับมีเยอะเลย
มีนะครับ ทัวร์มีมามั่งไหมครับ?
เยอะครับทัวร์ก็มีเยอะ
เหรอครับโอ้โฮ มาเป็นให้ความรู้กับคนทั่วไป
ครับ ปัจจุบันนี้ปีที่ห้า ผมมีลูกฟาร์มทั้งหมด ห้าสิบ สวน
โอ้โฮ
รวมฝั่งลาวด้วย สปป.
ขอ๋อฝั่งลาวใกล้
ลาว
ๆ เนี่ยนะครับ
ใช่
อ๋อ โอ้โฮ แล้วไปดู ไปเยี่ยมเยียน ไปอะไรเขานะ
ก็เหมือนพี่เหมือนน้อง
เออ
ว่าการปลูกองุ่นไม่มีคู่แข่ง ไม่มีคู่แข่งยังไงอะ
อือฮึ ยังไง?
ตามลูกฟาร์มของผมที่ผมไปทำน่ะ บางที่มีรีสอร์ท
เออใช่ ๆๆ
มีโรงแรมเป็นที่ท่องเที่ยว
ใช่ๆ ใช่
เป็นบ่อตกปลา เขาจะให้องุ่นดึงคนเข้าไป ขายบรรยากาศ
อืม ครับ แหมเป็นแนวคิดที่ก้าวหน้ามาก
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับ อื้อฮือ
การจะทำให้องุ่นมีผลผลิตได้ ต้องการมีการสะสมอาหาร
อืม
สะสมอาหารต้องมีการงดน้ำต้องมีการ
ครับ
pruning ต้องมีการวิธีการของเขา
อืม
ต้องปลูกไม่ใช่ว่าซื้อไปเนี่ย
อืม อ๋อ ๆ นี่มี นี่ไง นี่ไงมีต้นพันธุ์ด้วย
ใช่ ไม่ใช่ซื้อไปปุ๊บ ปลูกลงดินปุ๊บ ให้มันห้อยมันไปตามทำ
<chuckles> ใช่ๆ
ยังไงมันก็ไม่ผลผลิต
โอ้ ใครจะคิด
เพราะว่าการปลูกองุ่นเนี่ย
ใครจะคิดว่าเป็นงี้
อันนี้เป็นลำต้นเขาปลูกลงดินปุ๊บ
ครับ
มันจะมีการทำ ทำเป็นกิ่งอาร์ม
ครับ
เนี่ยคือกิ่ง อันเนี้ยพอมันขึ้นมานี่เราตัดลำต้น
อืม
จากลำต้นมันจะกลายเป็นกิ่งอาร์ม
อื
กิ่งอาร์มจะกลายเป็นกิ่งเคน
ม อื้อฮือ
กิ่งเคนนู่นถึงจะให้ผลผลิตเรา
อ๋อ นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย เคยไปดู
ครับ
ๆ นึกว่ามันเลื้อย ๆ ง่าย ๆ
ใช่
เพราะว่าที่ไปดูมันประสบความสำเร็จแล้วไง <chuckles>
แต่ถ้ามาหาผมผมก็จะสอนให้ฟรีมีคู่มือให้ด้วย
ครับ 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 อ๋อ นี่มีการทำไว้ด้วยนะครับ
ตัวนี้สายพันธุ์ไว้มะละกา ตัวนี้มีเมล็ด ดูแลง่ายคือกันครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อิสราเอล เอส สี่สิบแปด Early Dollar มาจากอิสราเอลนะครับ จุดเด่นคือไร้เมล็ด แล้วก็ลูกโตมาก แล้วก็ที่เด่นมากๆเลยก็คือดูแลง่าย ไม่เคยปลูกองุ่นมาก่อน ก็ปลูกได้ การทำเกษตรให้มีความสุข เราเลือกสิ่งที่เรารักก่อนเลย
อ๋อ
ผมรักการปลูกองุ่น
ครับ
หนึ่ง ความสุขมาแล้ว
ครับ
เกินครึ่งแล้ว
ครับ
ผมไม่ได้ฝืนความรู้สึก
อื
ตื่นเช้ามาผมได้อยู่กับเขา
ม
ให้ปุ๋ยให้น้ำเขา ความสุขมาแล้ว
อืม ครับ
ในใจแล้ว ไม่ใช่ว่า โอ้ย อยู่ในเมืองรถติดโอ้ย
อื
เดี๋ยวกว่าจะถึงที่ทำงานมันเครียดตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วอ่ะ
มอืมอืม ๆ ๆ
อันนี้เราไปเครียดตรงไหนอ่ะ
ครับ
ตื่นมาโอ้
อือฮึ มัน มันงานที่เรารักอะ
เออ
รอเราอยู่
เราไม่ไปเครียดตรงไหนผมไม่เข้าใจอ่ะ
เออ พอเรามาถึงเราทำ เราก็ยิ่งสนุก
ใช่
เออ แต่ หนึ่ง ต้องปลุกทำใจให้เรารัก อืม
ผมชอบการปลูกองุ่นตั้งแต่ผมทำงานบริษัท
ครับ
ผมก็หาข้อมูลต่างหาก
ครับ
หาทุนไปด้วย หาข้อมูลไปด้วย
อืม อืม
หาฐานข้อมูลต่างๆ
ครับ
จนตัดสินใจมา องุ่นเนี่ย ปลูกองุ่นเนี่ย มันอยู่กับเราตลอดชีวิต
เออ
เฮ้ยไม่มีใครมา เฮ้ย คุณต้องเลิกทำภายใน เจ็ดสิบ ปีนะ ไม่มี
เออ จริง ๆ ๆ
คุณต้องเลิกทำใน หกสิบ ปีนี่ไม่มี
อืมครับ
คุณปลูกองุ่น คุณต้องอยู่กำหนดได้แค่ หกสิบ ปีนะ
ใช่ครับอืม
เอ้าไม่มี เราเป็นคนกำหนดเองเลยว่า
อืม
ผมจะอยู่ตลอดชีวิตกับวงการองุ่นนี้
โอ้โฮ มันไม่มีแก่เกิน
ไม่มีใครบังคับ และที่สำคัญ
ไม่มีใครบังคับ
เขาอยู่ได้
โอ้
ยี่สิบสามสิบ ปี
อยู่กับเราไปแต่เพราะใจเราจะต้องเอาจริงจังกับเขา
อายุของเขาใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ในเมื่อเขาจะอยู่กับเราให้ได้ ทำรายได้ให้กับเราตลอดไป
ใช่
เราก็ต้องมุ่งมั่น
อยู่ เราต้องอยู่กับเขาให้ได้เหมือนกัน
จริงจังเหมือนกัน อย่างที่คุณลุงอุดมคิด
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โฮ ครับ อายุสูงสุดที่เขาปลูกองุ่นที่รู้จักนี่คืออายุเท่าไรครับ?
ลูก ลูกฟาร์มผมอยู่ที่จังหวัดตราด
ครับ
เจ็ดสิบเก้า ปี ตอนนี้ แปดสิบ แล้วแหละ
แปดสิบ แล้วยังทำได้
ครับ ทำได้
เออ เห็นไหม
ขอให้เดินไหวอะครับ <chuckles> เอาง่ายๆ
<chuckles> ขอเป็นแรงบันดาลใจเนาะ
ใช่ครับ ขอให้เดินไหวอะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันเรื่ององุ่นเข้าใจแล้ว
ครับ
นอกจากผลพลอยได้จากการขายต้นพันธุ์ ผลพลอยได้จากการขายลูกองุ่นแล้ว
ครับ
ยังมีประโยชน์ยังไงกับชุมชนบ้างครับ การที่เราทำขึ้นมาเนี่ย
อันดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
เขารู้จักแบบหมู่บ้านนี้แล้ว
เออ ว่ามีองุ่นเออเหมือนชื่อเออ
เออ หมู่บ้านภูกลางมีองุ่นแล้ว สอง พวกละแวกใกล้เคียงกล้วยหอม
อืม
สับปะรด
อืม
พุทราฝรั่งเนี่ย เวลานักท่องเที่ยวมาเขาจะมีผลผลิตมาขาย
เอามาขายที่นี่
ที่
เหรอ
ใช่ครับ
เปิดโอกาสเขาด้วยเหรอ
ครับ
ไม่ได้ว่าจะขายแต่องุ่นของเราอย่างเดียว
ใช่ มาเลยมาขายเลย ตอนเนี้ยชมรมผู้เฒ่าผู้แก่สูงอายุเนี่ย
ครับ
มีความรู้เกี่ยวกับจักสานตะกร้ากระบุง
อือ
ไซแหต่างๆ
ฮึ
ให้เอามารวมกันสิแทนที่จะนอนเล่นอยู่บ้าน
อือฮึ ที่นี่จะกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ศูนย์รวมของผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของเมืองของหมู่บ้านเรานะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ คนเฒ่าคนแก่จะได้ หนึ่ง ความรู้เขาจะไม่ได้ไปจากเขา
อื้อฮือ
ได้นำมาใช้ทุกวัน แล้วมีพื้นที่ให้แสดงความสามารถ
อืม
ไม่ต้องไปนั่งรอเป็นภาระลูกหลาน
อืม จริง ๆ โอ้โหมีมีแบบนี้เยอะไหมครับ ตอนนี้เครือข่าย
เริ่มแล้ว
คนในด้านอื่นเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
จะเริ่มที่สวนนี้สวนแรก
โอ้โห
แล้วจะในประเทศไทยสวนอื่นๆจะมีแบบนี้ด้วย
แหมจิตใจดีมาก
คนเฒ่าคนแก่ จะคุยคุยกันจะมีสภาพจิตใจดีขึ้น
จากแรงงานเมืองหลวง หอบกระเป๋ากลับบ้านด้วยเงินเก็บทั้งชีวิตการทำงาน ประมาณ สองแสน บาท เรียนรู้ทดลอง ถูกผิดจนประสบความสำเร็จ ต่อยอดเป็นฟาร์มองุ่นต้นแบบ มีสายพันธุ์พรีเมียมกว่า แปด สายพันธุ์ และเป็นวิทยากรที่ไม่หวงความรู้ เดินทางทั่วประเทศ เพื่อร่วมสร้างอาชีพให้ผู้สนใจ ทั้งวัยเกษียณและใกล้เกษียณกว่า ห้าสิบ ฟาร์ม แม้ใครจะคิดว่าองุ่นในแผ่นดินอีสานไม่สามารถที่จะเติบโตได้ แต่เขาคนนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า ถ้ามีการวางแผนที่ดี เข้าใจธรรมชาติขององุ่น และนำเทคโนโลยีมาใช้ ก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่รองรับอาชีพของผู้สูงวัยได้อย่างแน่นอนครับ